สวัสดีพี่โจสวัสดีคนดูนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับใช่
บัตโจครับ
โอเค วันนี้ขอต้อนรับทุกคนนะครับ สู่รายการ FC Mobile Weekly Update นะครับ ผมบัตโจนะครับ
ครับ
อยู่กับจาโน่ผมถามจาโน่ก่อนได้ไหมว่าทำไมถึงชื่อโรดริเกสอันนี้มาจากฮาเมสโรดริเกสเจมส์โรดริเกสอะไรอย่างงี้ป่ะ
ได้เลยครับ อ่ะถูกต้องเลยครับโอ้โหรู้ได้ยังไงครับเนี่ย
เฮ้ย
มาเลยจากช่
จริงเหรอเดาเอาไง
วงบอลโลกที่โคลัมเบียแบบเก่งๆตอนนั้นนะ
โอ้ อ๋อที่เขาแบบว่าซ้ายเขานี่สกอร์เบิกสกอร์แน่นอนใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ
เฮ้ยผมสังเกตเห็นเสื้อจาโน่นะมีเหมือนผมเหมือนกันนี่
ครบรอบ 1 ปีครับ
ใช่ป่ะตัวเดียวกันเลย
ใช่ใช่ครับ
เห็นป่ะแต่อันนี้ limited edition นะคือบอกเลยถ้าใครมาขอซื้อเนี่ยผมไม่ขายนะครับถ้าไม่มากพอนะครับ
แต่ผมขาย อยู่1,000ผมเอาแล้ว
ก็เลยขายแล้วโอเคโอเค
<laughs> อ่ะไปอัปเดตกันเลยดีกว่าผมว่าตอนนี้ก็มีแข่งน่าจัดแข่งไอ้รายการ
โอเค
Festival Bangkok อะ
โอเคเดี๋ยวเราใช่
ล่าสุดเลยครับ นี่ครับ
นี่ครับ EA Sport FC Mobile ตอนนี้เขารับสมัคร
รายการใหญ่สุดเลยได้ข่าวว่ารายการสองคน
512 คน
มีหลายชาติมาร่วมเลยนะมีไทยสิงคโปร์อินโดมาเลจีนออสเตรเลียอินเดีย
ออสเตรเลียแล้วก็ตะวันออกกลาง
กลางโอ้โห ก็ภายในงานก็มีกิจกรรมใช่ไหมครับพี่ภายในงานขายบัตรด้วยนะ
ใช่ครับมีกิจกรรมครับใช่มีขายบัตรงานเนี่ยจะจัดขึ้น
พี่
วันที่ 14 ถึง 15 มิถุนายนนะครับที่หอประชุม BCC Hall นะครับที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะทุกคนแต่ต้องบอกเลยว่าภายในงานเนี่ยนอกจากมีกิจกรรม FC Mobile Festival แล้วเนี่ยยังมีดวลฝีเท้า 3-3 Exclusive ด้วยทุกคนโดยความร่วมมือจากพรีเมียร์ลีกใครที่เป็นแฟนลิเวอร์พูลพลาดไม่ได้นะครับเพราะว่าณวันนั้นเขาจะมีบรรยากาศห้องแต่งตัวของลิเวอร์พูลใครที่อยากไปถ่ายรูปทำกิจกรรมในนั้นก็ได้เลยสำหรับแฟนลิเวอร์พูลผมบอกเลยว่าฟินแน่นอนครับ แล้วบาเทนดวลมิลิเตาและบาเทน power shot ลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยฮะไปแล้วครับคริชาโอ้โหบาเทนลูกนี้ก็ฝันดีครับน้องโอ้โหเรียบร้อยครับ3-1นะฮะกูลิตและหมดเวลานะฮะจาโน่ชนะไป3-1
คู่แข่งบอกว่าไม่ได้เล่น2 เดือนเอาอะไรไปสู้ครับบอกเมื่อวานผมยังเห็นเขา login อยู่เลยครับ ซอนต่อไข่มาซอนเลนเช็คมาแล้วปั่นโอ้โหไม่ได้ครับ
เฮ้ย โอ้โหเรียบร้อย การ์ดด้วยไง
อ่ะโดนแล้วเหรอพี่โจอย่าเพิ่งแสดง reaction สิ
โอเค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 เฮ้ยโอ้โหดำแล้ว
<laughs> มาแล้ว มาแล้วตรงนี้มาแล้ว JPMT ยิงด้วยขวาโอ้โหเรียบร้อยครับ แต่มาแล้วตรงนี้พลิกมาเนตเวทแล้วที่ชิโนล่าจะปั่นด้วยขวาเรียบร้อยแล้วครับโอ้ บัตโจโดนไป2แล้วครับคนดูครับนี่ครับพี่โจของเรา โอ้แบบนี้เป็นคนดูครับที่ชนะ
เดี๋ยวดิ
โจไปแล้วครับ
ที่สำคัญเลยก็อย่าลืมติดตามนะครับ YouTube EA Sport FC Mobile Thailand นะครับแล้วก็เพจด้วย EA Sport FC Mobile นะครับโอเควันนี้ผมบัตโจ้นะครับกับจาโน่ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะทุกคนอยากให้ใครมาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับโอเคไว้เจอกันนะครับทุกคนเจอกันครับ